สวัสดีทุกคนนะจ้ะวันนี้เราก็ไปเดินออกกำลังกายจ้ะ จากคอนโดเรา มีจักรยานให้ขึ้นจ้ะ เดินออกกำลังกายไปชายหาดกันจ้า แต่หาดยามเช้าๆที่จอมเทียน สดชื่นจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าคอนโด นอน เสียงกบ แกถามว่าเสียงกบไหม ไปหากบหยุดแล้ว ในจากจอมเทียน บีช คอนโดมิเนียมจ้ะ ภาษาอังกฤษนะ ยามเช้าๆ เขาก็ มากางเตียงกันแล้วจ้ะ กางเก้าอี้เพื่อที่จะนักท่องเที่ยวมา ชายหาดกันจ้ะ มาพักผ่อนเนาะ เช้าๆก็ มีคนออกกำลังกายหลายจ้ะ รถไถเตรียมเอาเรือลงจ้ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มากัน เช้าอยู่ ตรงหน้าโรงแรมแกน ชายหาดก็ยาวขึ้นจ้ะ เขาเอาทรายมาถมแล้ว กว้าง ยาวจ้ะ สามารถ ลงไปเล่นน้ำได้ไกลๆเลยจ้ะตอนนี้เขาจะเพิ่มหาด เยอะมากเลยจ้ะ ดูความเปลี่ยนแปลงของจอมเทียนจ้ะ น้องกระรอกมาแล้วจ้าอ๋อเห็นเขาให้อาหารน้องกระรอกเนาะ เราก็เลยอยากให้บ้าง ไปแล้ว ตัวหนึ่งมา สวยด้วย โกแก่มันทุกเม็ดเลยนะ อร่อยไหม เนี่ยอร่อยไหม เป่าผิวเรียก แล้วก็หนีไปแล้วจ้ะอย่างเร็วเลย <laughs> เขาจะให้อาหารกระรอกจ้ะ ตัวเล มาละกูอนัด มาละกูอนัด
Ei näy. Ei näky oikein.
อันโอลวาตาล่ะ คอยอนัดมาละกูตัวเล อันนัดละเฮลาผู้ละเฮลาผู้ มาแล้วนะกินละกินละ <laughs> สำเร็จด้วยเรามาถึงจุดนี้ วัยรุ่นเยอะทุกวันเลยจ้ะ เยอะมาก จะเป็นชายหาดของวัยรุ่นจ้ะ
No, täällä yötä ollut, joo.
สงสัยเขามา
Kaupungissa on niin paljon nuoria, että joka ilta riittää tänne, vaikka ei ole vapaa päivä.
สงสัยเขามา
Jollain on aina vapaa päivä.
กันทุกวันจ้ะ อ้อก็ผึ่งมาเดิน สอง ช่วงเช้า นี่เองจ้ะ ติดมีตีเต้นเจนโชว์ วัยรุ่นเยอะมากเลยจ้ะ เห็นพี่เป๊บอกวัยรุ่นน้ำท่อม Loppu. Loppu.
Joo, vatsa täys.
ภาษาเอง
Tuolla, iso,
Missä?
iso tuolla on.
เราเห็นเรือประมงแล้วจ้ะ เรือกำลังเข้าฝั่ง เรือประมงอยู่ ตรงซอยชัยพฤกษ์นี่เองจ้ะ ตรง ป้อมตำรวจเนาะหาดจอมเทียน ชัยพฤกษ์หาดจอมเทียนจ้ะ เดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ ทะเลมีทะเลหมอกเลยจ้ะ <laughs> ถึงมา ยังไม่ถึง
Joo, jos on oikeita usvaa, ei ole katousvaa.
ลานเขา กว้างจ้ะ เรือก็กำลังจะขึ้นมาก็มีจ้ะ วิถีประมงของ ชาวจอมเทียนจ้ะ ทุกเช้าเขาก็จะขึ้น แบบนี้เลยจ้ะ คนก็ไปซื้อ กันสดๆในเรือเลยจ้ะ แบบว่า ใครเร็วใครได้ บางวันก็ไม่มี ให้เลือกเลยจ้ะ ว้าวปลาฉลาม ยังหายใจอยู่
Joo, nyt on kaikki pannu.
เรือลากเรือขึ้น
Kaikki kaloja. Se on vähän pieniä.
ก็เขาก็จะ เอามาขึ้นแบบนี้จ้ะ คนจีนคนไทยก็มา เลือกซื้อเลือกสรรจ้ะ เขาจะมีคนหนึ่งให้พร้อมจ้าเราซื้อเขา ก็จะมีคนรับจ้างหนึ่ง กินสดๆกันนี่ได้เลยจ้ะ
เร็ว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 ยุ่ง
ไปฟัง
ไปฟัง
Joo.
ทะเลหมอกนู่นก็หมอกมีหมอกเลยจ้ะ ใครที่จะมาเที่ยวจอมเทียนก็อยากกินของสดๆก็ที่นี่เลยจ้ะ ตลาดชาวประมง จอมเทียน ซอยชัยพฤกษ์จ้ะตรงป้อมตำรวจเนาะ เข้ามาจ้ะ มันไม่มีซอย1ซอย2ซอย3มันมีแต่ ที่ส่วนบุคคลหลายจ้ะ ก็เลยบอกซอยไม่ได้จ้ะ ก็จะเป็นซอยชัยพฤกษ์กันละกันเนาะ ดูมุม กว้างจ้ะ ตลาดประมง สองที่มารวมกันแล้วจ้ะ พารามอเตอร์จ้ะ
Joo, näitä
บิน
paikkasia.
ชมวิว หาดจอมเทียนจ้ะ ทะเลแล้วก็จะมีทะเลหมอกเลยจ้า
Isompi väylä.
แต่มันไกลเนาะ
Ainakin CO:ssa silloin yhden kerran, kun lapset oli kyydissä.
ทะเลหมอกกับทะเลอยู่ด้วยกันตอนนี้ กล้องส่องทางไกลเราก็มา หาดทรายอย่างขาว ต้นพร้าวที่ชายเล หาดทรายจอมเทียนก็ ไม่ได้ขาวจ้ะ แต่มี เปลือกหอยเต็มเลยจ้ะ เปลือกหอยที่ดูดมาก็ทรายเนาะ เยอะแยะมากมาย เหมือนสมัยก่อนที่เรามาทะเลเรามีเปลือกหอยเก็บเปลือกหอยไปฝาก ลูกหลานๆ ตอนนี้เราก็เดินกลับห้องกันแล้วจ้ะเดิน ทางชายหาดเนาะ ชายหาดที่ กว้างใหญ่จ้ะ คลิปนี้ก็ขอลากันเลยนะจ้ะ เอา บรรยากาศยามเช้าๆมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้จ้ะ บ๊ายบาย